วันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีมาแนะวิธี ตั้งผ้าเบรกนะครับ คือระยะของผ้าเบรกนะครับบางคนที่ผมดูคลิปผมแล้วไปตั้งนะ ตั้งเข้าไปลึกนะครับแบบว่า เรา เวลาเรา หมุนน็อตตัวนี้นะครับเราตั้งเข้าไปลึก จนให้แผ่นเหล็กที่อยู่ข้างในที่เป็นแผ่นคาร์ดนะครับแผ่นเหล็กที่ติดกับเป็นแผ่นคาร์ดนะ มันไปชนกับ หม้อเป็นเหล็กใหญ่ๆเป็นวงกลมเหล็ก มันเป็นแรงเหวี่ยงของมอเตอร์ ช่วงที่มันไปชนช่วงที่เราเริ่มเปิดจากครั้งแรกนะครับ มัน พอมันไปชนเราเปิดจักรแล้วเผลอๆจักรจะไหม้ได้นะครับจักรจะไม่ติดเลยนะครับ มันต้องมีระยะห่างของมันประมาณสัก ระยะห่างนิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าถ้าเราตั้งแล้วใช่ไหม เราเหยียบลงอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยแสดงว่าเราตั้งผิดนะครับ พอเราตั้งหมุนปรับเข้าไปเราต้องเหยียบให้มันเป็น ให้มันคอ มอเล่นะครับโยกเข้าโยกออกได้นะพอเราตั้งปุ๊บแล้วเหยียบแล้วมันนิ่งอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราตั้งน็อตตรงนั้นเสร็จแล้วเหยียบคือเหยียบแล้วมันไม่กระดิก แสดงว่าเราขยับน็อตตัวนี้ดันเข้าไปลึกเกินไป เดี๋ยวมาดูวิธีตั้งนะครับ วิธีตั้งนะครับ ผมจะแนะให้เอาเท้าเหยียบฝั่งนี้ขึ้น ให้สุดนะครับคือเหยียบแล้วก็เอาขาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ให้มันดันตัวนี้ไว้นะครับนี่ให้มันดันตัวนี้ไว้ แล้วเรา ช่วงที่เราคลายนะครับ นี่เราช่วงที่เราคลายน็อตออกมา นี่นะครับเราคลายเราต้อง แล้วเราก็ใช้ กุญแจนี่นะครับ เอากุญแจตัวนี้มาคลายตัวนี้ออกพอเราคลายตัวนี้แล้ว คลายตัวล็อก ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับเราคลายตัวล็อก แล้วเราก็มาคลายตัวปรับ นะครับ เราขา เรายังเหยียบอยู่ตรงนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ต้องเหยียบเอาเป็นเอาตายนะครับเหยียบให้มันตึงๆให้มันแล้วก็มาหมุนหมุน แล้วก็มาหมุนหมุนตั้งเข้าไป ถ้าระยะเหยียบมันลึกนะครับเราต้อง มา ตั้งตัวนี้ เนี่ยตั้งเข้าไปนะครับ เราจะตั้งเข้าไปเท่าไหร่ บางคนไม่ชอบระยะเหยียบที่มันลึก ยังลึกอยู่ไหม ถ้ายังลึกเราก็เอาเข้าไปอีก นะครับแต่ต้องดูผ้าเบรกข้างในด้วยนะครับบางตัวจากผ้าเบรกมันใกล้จะหมดแล้วมันก็จะ ต้องตั้งเข้าไปลึก จากบางตัวเคยไปซ่อมมันถอดอะไรมาใส่ กันแบบว่าคนละยี่ห้อ บางทีต้องใส่แผ่นคาร์ดเข้าไปติดซ้อนกันขึ้นมา2แผ่นเลยนะครับ นี่ วิธีเราตั้งเสร็จแล้ว ถ้าตั้งได้เสร็จเราตั้งตรงนี้เราล็อกตรงนี้แล้วใช่ไหม เราล็อกน็อตตรงนี้เลย เราคิดว่ามันขึ้นมานิดหนึ่งแล้วเราก็พอแล้วมันต้องมีระยะเหยียบสั้นมากก็เหยียบไม่ดีแล้วเราก็มาหมุนน็อตตัวนี้นะครับ นี่ ถ้าน็อตตัวนี้หมุนเข้าไปแล้วมันติด หมุนเข้าไปแล้วมันติดนี่แสดงว่ามันยังล็อกผ้าเบรก ล็อกแผ่นเบรกได้อยู่นะครับ บางทีเราหมุนเข้าไปแล้ว มัน ไม่ล็อกเลยมันหมุนแสดงว่าแผ่นเบรกข้างในเนี่ยเราเอาตัวนี้นะปรับดันลึกเกินไปจนมัน หมุนลงไปแล้วมัน แผ่นเบรกมันเกินรูน็อตมาตัวนี้มา พอเราหมุนน็อตตัวนี้ลงไปมันก็ไม่ติดกับเบรกมันก็จะหลวมมันก็จะหมุนยังไงมันก็ไม่ล็อกแสดงว่าตั้งไม่เสร็จนะครับ ตั้งไม่สำเร็จต้องเอาผ้าเบรก ออกมาติด แผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอน เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเอาผ้าเบรกทำเองเลยนะครับก็ ประมาณนี้แหละครับเกี่ยวกับการตั้งผ้าเบรกที่แบบว่าบางคนดูคลิปผมแล้วเอาไปทำแล้วจักไม่หมุนอย่างนี้เพราะว่าคุณตั้งเข้าไปลึกเกินไป ถ้าตั้งเสร็จปกติแล้วมันต้องเหยียบลงได้อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ตั้งเสร็จแล้วเหยียบไม่กระดิกอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ฝากมาประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ก็โอเคขอจบคลิปแค่นี้นะครับท่านผู้ชม5 นาที นี้ ก็น่าจะได้ความรู้สักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ช่างซ่อมจักรถ่ายภาพช่างซ่อมจักรรายงานสวัสดีครับท่าน